เดี๋ยวเราไปซื้อของกันครับด้วย Honda Lead นะครับว่า เขาบอกว่าบรรจุของเยอะแต่นี่ผมออกมาจากบ้านนะครับพอดีน้ำมันที่รถที่ส่งมาให้น้ำมันไม่มีเลยนะครับ เราก็ ใกล้ที่สุดก็คือเป็นปั๊มหยอดเหรียญนี่แหละครับเดี๋ยวเราไปเติมที่ปั๊มอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เราหยอดเหรียญเติมไปก่อนนะครับอันนี้ที่ปั๊มนี้เขาขายที่ผมเติมอะไรหยอดอะไรเนี่ยหยอดเก้าสิบห้านะครับเขามีเก้าสิบห้าอยู่นะครับก็ ลิตรละสี่สิบบาทนะครับเติมไปสักลิตรหนึ่งก่อนเอาตัวรอดไปก่อน นะ นี่เขามีที่เก็บฝาที่วางฝาด้วยก็ค่อนข้างดีนะครับ จะกดก่อนนะ โอ้ เฮ้ยแทนที่จะให้กดตรงนี้ด้วย หนึ่งลิตร หกด้วย คือกดปุ่มเขียวแล้วพุ่งเลยนะครับไอตัว โยกโยกนี่ไม่ได้ตัดน้ำมันให้ก่อนเลย ไม่มีประโยชน์เลยนะครับแล้วผมมีสองมือนะครับก็เลย หกไปนิดหน่อย เพิ่งเติมครั้งแรกเหมือนกันสำหรับตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราไปที่โลตัสกันต่อครับไปซื้อของใช้ในบ้านนะครับแบบ work from home กัน ว่า Honda Lead เนี่ยเขาจะบรรจุของบรรทุกของได้เยอะแค่ไหน อันนี้ก็เลอะน้ำมันนิดนึงครับนี่ครับช่องอ่าเปิดเติมน้ำมันเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ผมทำน้ำมันหกลงไปในนี้ด้วย เดี๋ยวคงไหลออกนะครับมันมีช่องมีรูระบาย นะเอามือปิดปุ๊บ โอเคไปโลตัสกันต่อ ครับแล้วเราก็อยู่ที่โลตัสแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปช็อปปิ้งกันดีกว่าว่า ผมจะซื้ออะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้เป็นอยู่ในช่วงพรกฉุกเฉินเนาะก็จะเปิดแต่โซนโซนอาหารมั้งสองโซนของใช้คงจะไม่ได้ซื้ออะไรนะครับเพราะเขาปิดนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าผมจะซื้ออะไรแล้วเอามาใส่ในรถ Honda Lead คันนี้ได้เยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเก็บหมวกก่อนเดี๋ยวลองเก็บหมวกว่า สามารถเก็บหมวกใต้เบาะได้เยอะไหมมาดูใต้เบาะกัน นี่นะครับนี่นี่กล้องอีกหนึ่งตัว ครับและตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่า Honda Lead เนี่ยจะใส่หมวกกันน็อกได้กี่ใบนะครับใต้เบาะเขาเนี่ยผมเอาหมวกมาเตรียมไว้ประมาณนึงนะฮะมาลองดูกันว่าจะ mix and match หรือจะใส่หมวกประเภทไหนได้กี่ใบ ขั้นแรกนะครับอันนี้น่าจะเห็นไปแล้ว Caberg Fly On เป็นหมวก เปิดหน้านะครับ อันนี้จะใส่ได้ใบหนึ่งอันนี้ชัวร์อยู่แล้วแล้วก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ด้วย เหลืออยู่ อ่ามาลองดูใบหนึ่งปิดได้นะครับปิดได้ปกติ นี่ลองใส่ ผมจะบอกอะไรนะครับเต็มใบใส่เข้าไปอีกใบหนึ่ง อ่ะ ค่อนข้างจะฟิตกันหน่อย ก็จะเบียดกันนะครับแต่แล้วแต่ อันนี้ จะปิดเบาะไม่ได้นะครับเนื่องจาก ตรงนี้มันจะติดหมวกแล้ว ก็สรุปว่าใส่ ใบนี้ได้ใบหนึ่งแต่ใบตรงนี้น่าจะใส่ได้ใบเล็กๆหน่อยน่าจะหามาใส่ได้ใบหนึ่งนะครับ นี่ใบหนึ่งแน่ๆแล้วนะครับเป็นหมวก เปิดหน้าอย่างนี้เปิดอย่างนี้ใส่ได้เลยทีนี้หมวกเต็มใบล่ะ ตัวนี้เป็นใบเป็นอะไร อาร์ เจ็ด อาร์ ห้า นะครับไซส์ L ก็จะใส่ได้ ชัวร์อยู่แล้วครับใบหนึ่งแต่ทีนี้มันจะอยู่ตำแหน่งไหน ถ้าอยู่ข้างหลังนี้มันปิดไม่ได้นะครับติดหมวกก็ติดด้วย ต้องขยับมานี่ อ่ะนี่ได้ หมวกต้องอยู่ข้างหน้า อย่างนี้ ถึงจะปิดได้นะครับถ้าเป็นเต็มใบ ทั้งนี้มันก็อยู่ที่ยี่ห้อหมวกทรงหมวกแต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลอง สองใบเต็มใบ ได้ไหม วางอย่างนี้ได้นะ นี้ลองปิดเบาะ ปิดไม่ได้นะครับ ปิดไม่ได้ ก็ สรุปว่าถ้าเป็นอะไร อาร์ เจ็ด อาร์ อาร์ จะใส่ได้ใบเดียวนะครับส่วนอีกที่เหลือเนี่ยก็จะใส่เป็นหมวกแบบครึ่งใบหมวกอะไรได้หรือ หมวกเต็มใบถ้าเป็นยี่ห้ออื่นทรงอื่นก็ต้องลองใส่ดูนะครับอันนี้ผมใส่คร่าวๆให้ดูว่า ใต้เบาะของ Honda Lead เนี่ยสามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะฮะ <coughs> มีอีกอย่างหนึ่ง ใบทีนี้มาลองหมวกแบบ Flip Up เปิดคาง จะเป็นโชเอะ Neotech อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยค่อนข้างจะใหญ่มาก นะ ก็คือค่อนข้างจะ fix และใส่ไม่ ไม่ได้แน่นอนแล้ว ไม่รู้จะขยับยังไงมาข้างหน้า ปิดไม่ได้นะครับ ยังไงเอ่ย มันจะพยายามลองดูเนาะ แต่ Flip Up ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นอาจจะมีขนาดที่ใบ เล็กกว่านี้นะครับก็น่าจะใส่ได้ ใส่ไม่ได้เลย อืม ฝืนมาหน่อยก็ได้อยู่นะครับ ต้องใส่ทรงนี้ เต็มใบนี่ต้องวางข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ถึงจะใส่ได้เพราะใต้เบาะเขาจะมีช่อง เว้าหลบมากกว่าหน่อยนึง แต่สุดท้ายแล้วก็คือต้องกดลงไปตัว ตัวพลาสติกใต้เบาะมันก็จะกดกับตัวหมวกนะครับดังนั้นถ้าจะใส่เนี่ยก็ลองลองใส่ถุงหมวกซะก่อนนะครับถ้ากลัวหมวกเป็นรอยนะครับหรือใส่บ่อยๆมันสามารถจะเป็นรอยได้ ทำให้เป็นรอยเพ้นหมวกเป็นรอยได้นะครับอันนี้ก็ ผมว่าไว้แบบจำเป็นถ้าหมวกแพงๆนะครับมีสีสันเนี่ยก็ ใส่ได้เป็นบางครั้งคราวนะครับที่เราไม่อยากจะถือหรือจะเข้าห้องน้ำในปั๊มกระทันหันเนี่ยใส่ได้แต่ใส่บ่อยๆเนี่ย ไอ้พลาสติกตรงนี้ครับ มันจะไปโดนหมวก โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ครับและเราก็ไปช็อปปิ้งซื้อของในโลตัสเสร็จแล้วครับทีนี้เราเอาของมาลองเรียงอยู่ในใส่รถ Honda Lead กันนี้นะว่ามันบรรจุได้เยอะไหมซึ่งซื้อของไปก็ราวๆ สามพัน กว่าบาทนะครับเรามาดูว่าเราจะ เอาของพวกนี้กลับบ้านโดย Honda Lead ยังไง มาดูกันเลยเดี๋ยวเรียงของก่อน ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะมี ใส่ถุงเพราะว่า Honda Lead มีอันนี้ครับ แอะไว้เกี่ยวถุงผ้าได้อันนี้ผมก็จะใส่ประมาณนี้หลวมๆกันไม่อยากจะอัดกันนะว่ามันมีของสดด้วยเดี๋ยวถุงมันแตก อันนี้ใส่ได้สบายนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นะฮะเป็นก็ เยอะเลยนะครับใต้เบาะนี่ด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกที นี่มาดูมาดู นี่ นี่แน่นเลยนะครับก็มีของกินส่วนมากจะเป็นของกินของสด น้ำยงน้ำยาขวดเป็นลิตรๆก็ใส่ได้นะครับนี่ก็ผมก็พยายาม ลงไปแบบไม่ได้เรียงมาก่อนนะครับก็คือใส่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 ไปเลยไม่รู้ว่าไหนก่อนหลัง แล้วก็ไม่ให้มันแน่นมากครับเพราะเวลาไม่อยากให้มันเบียดกันจนถุงแตกนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างครับมาดูตรงนี้ครับ Honda Lead ก็ ตัวพักเท้าเนี่ยฟลอร์บอร์ดเนี่ยมันก็จะเป็นเรียบครับมันไม่มีคานกลางนะครับมันสามารถวางของได้นอกจากนั้นมันก็จะมีให้แขวนถุงผ้าได้อันนี้ของที่ ใส่ใต้เบาะไม่บดนะครับเราก็เอาถุงผ้ามาใส่แล้วก็แขวนตรงนี้ อันนี้ถุงที่ผมซื้อขนมต่างหากส่วนมากก็มีขนมนะ ก็เรียกได้ว่ามากเลยทีเดียวช่องตรงนี้อันนี้ผมใส่หมูยอใหญ่ๆเลยความจริงใส่ขวดน้ำก็ได้เลยเนี่ยลึกด้วย ใส่ลงไปได้อีกนะเนี่ยเยอะ จุได้เยอะจริงๆ ครับ อันนี้ก็ ถือว่าผ่านนะครับเอามาช็อปปิ้งเยอะๆได้เลยสำหรับ Honda Lead บรรทุกของได้เหมือนรถยนต์เลย กลับบ้านกันดีกว่าครับฟ้าจะมืดแล้ว ใส่ได้ทั้งอัน